ที่จะเข้ามาคุยกับเราในวันนี้นะครับเรานัดหมายไว้กับท่านเจ้าของบทความธรรมะในหน้านิตยสารและก็หนังสือธรรมะมากมายนะครับคุณศรันย์
ค่ะ ค่ะ
ไมตรีเวชหรือว่านามปากกา Dungtrin นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณศรัณย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปิยเกียรตินะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็คุณนฤมลด้วยนะฮะอยู่ด้วยกันสองคน
ครับสวัสดีครับคุณนฤมล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ต้องขออภัยคุณศรัณย์ที่ให้รอสายนานนะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ครับวันนี้จะรบกวนขอมุมมองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่ พุทธศาสนิกชนทุกคนในประเทศไทยเนี่ยรู้สึกพอเห็นข่าวแล้วก็ไม่สบายใจ
ค่ะ
ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ในพุทธศาสนาเป็นความขัดแย้งระหว่างองค์กรของสงฆ์หรือแม้แต่พระกับฆราวาสพระกับพระด้วยกันสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็ยังไม่มีใครทราบว่าเอ๊ะตกลงแล้วอะไรคือที่ถูกอะไรคือที่ควรจะดำเนินต่อไป
อืม ค่ะ
อยู่ๆสิ่งที่มันจะมีกรรมการที่เขาบอกว่าเขาจะมาจัดการเขาก็ไม่ทำแล้วเนี่ยนะฮะทุกคนก็เลยงงกันอยู่ตรงนี้เราจะ ตั้งสติเริ่มต้นจากตรงไหนอย่างไรได้บ้างครับคุณศรัณย์ฮะ
ตั้งสติจากตรงนี้เลยนี่เป็น keyword ที่ดีมากนะเริ่มตั้งสติจากตรงไหน
ฮะ ครับ
ก่อนอื่นเราต้องถามตัวเองว่าเรามีศาสนากันไปทำไม
ครับ
เราจะคงความเป็นพุทธไว้เนี่ยเพื่อประโยชน์อะไร
ครับ
เพราะถ้าไม่ถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ดีๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเรากำลังอยู่ในยุคเดียวกับผู้คนที่อยากเลิกนับถือพระนับถือเจ้ากันหมดแล้ว
ครับ
นะอันนี้เป็นความจริงนะ เด็กรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีความรู้ทางพุทธเนี่ย ถือว่า จะพูดก็ได้คุณปิยเกียรติว่า เกือบเกือบจะสายแล้วนะเกือบเกือบจะสายเกินไปแล้วนะเพราะ
ครับ
คนที่ยังหนักแน่นอยู่กับความเป็นพุทธเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมีเสาหลักลงไว้ในใจก่อน
ครับ
คือตอนนี้ถ้าขืนสมมุติว่ามาจากต่างบ้านต่างเมืองไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยเนี่ยเจอแต่ข่าวพระแบบนี้เนี่ยคิดว่ามันจะมีศรัทธาขึ้นมาได้ไหวไหมนะ
ครับ
ถ้าเราถามตัวเองดีๆว่าเราจะเป็นพุทธต่อไปเพื่ออะไร นะเราไม่เอาแต่ตอบว่าเพื่อไปไหว้พระไหว้เจ้าที่วัดไง
ฮะ
นะ แต่สามารถบอกตัวเองได้ว่า คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายนะแล้วเราก็เห็นญาติ เราก็เห็นเพื่อนเราก็เห็นคนรอบตัวนะหรือไกลตัวเนี่ย ก็ตายกันทุกวัน
ครับ
ตอนตายเนี่ย ถ้าไม่มีหลักไม่มีที่พึ่งถ้าไม่มีที่ที่จะให้คิดว่าจะเอาอะไรไว้ในใจนะ
ครับ
ใจจะมีความกระวนกระวายมาก ถ้าคุณปิยเกียรติเคยใกล้ชิดกับคนที่ใกล้จะไปมาเนี่ยก็คงเห็นความจริงตรงนี้นะ
ครับ
มันเหมือนเด็กหลงทางมันเหมือนคนที่ใกล้จะ ต้องเข้าป่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัวเองเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือเดินป่าอะไรบ้างติดไม้ติดมืออยู่นะ
ครับ
ค่ะ
หรือ ไม่ต้องตอนตายไม่ต้องไปไกลตัวถึงขนาดอนาคตข้างหน้าอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เอาวันนี้แหละตอนที่เป็นทุกข์เนี่ยจะทำยังไง
ครับ
ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งพาใครหรืออะไรที่ไหนนะ
ครับ
จิตใจคนที่กำลังสับสนอยู่กำลังว้าวุ่นอยู่เนี่ยมันมักจะ พร้อมจะตัดสินใจอะไรผิดๆถ้าเราไม่รู้จักคำว่ากุศลจิตเลยไม่รู้จักเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรียกว่าอกุศลจิตเลยเนี่ยนะมันจะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตไปแบบทุกข์ทุกข์อยู่ทุกวันแล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกได้ยังไงแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราสามารถบอกตัวเองได้ว่าเรามีศาสนาพุทธเพื่อที่จะเป็นหลักยึดเพื่อที่จะเป็นศรัทธาให้มีความชุ่มชื่นใจนะแล้วก็
ครับ ครับ
จะเป็นวันตายหรือวันอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยนะขอเพียงว่าเรามีหลักมีที่ยึดที่พึ่งได้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันน่าพอใจแล้ว
ครับ
นี้เรามาอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะตั้งสติ
ครับ
คือเข้ามาที่ตัวเองก่อน
อา
เพราะเวลาที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะปัญหาบ้านเมืองหรือว่าปัญหาศาสนาเนี่ย
ครับ
คนมักจะตั้งคำถามกันผิดๆว่าจะแก้ปัญหากันยังไงแล้วก็เล็งไปที่ข้างนอก
อา
คือเล็งไปทั้งที่ใจตัวเองกำลังร้อนรุ่มอยู่นั่นแหละ
ครับ
เล็งไปที่การแก้ปัญหาหรือว่าจะหาทางออกข้างนอกทั้งที่ใจมันยังทึบตันอยู่นั่นแหละ
ครับ
นี่ถ้าเราสบายใจเริ่มต้นเรามาจากความสบายใจก่อน ว่าโอเค คนอื่นไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับจิตใจของเรานะตัวเรานี่แหละ ที่เป็นผู้ บอกตัวเองแล้วก็ ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเราจะ ยึดศาสนาไว้ทำไมเราจะคงความเป็นพุทธไว้ทำไม
ครับ
เราสบายใจแล้วเนี่ยเราจะมองปัญหาข้างนอกเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าอนัตตาภายนอก
ฮะ
เป็นเรื่องของ สิ่งที่เราอาจจะควบคุมได้หรือควบคุมไม่ได้ก็ไม่รู้แหละเราจะมีอิทธิพลเราจะมีบทบาทได้แค่ไหนก็ไม่รู้แหละแต่เราจะสบายใจแล้วว่าเรายังมีความเป็นพุทธอยู่ด้วยตัวของเราเองไม่ใช่ด้วยพระที่ดีหรือไม่ดีไม่ใช่ด้วยศาสนาที่เสื่อมหรือไม่เสื่อม
ครับ ครับ
แต่ด้วยกุศลจิตของเราที่มันยังสว่างอยู่
อืม ครับ
ที่มันยังมีความอบอุ่นใจกับตัวเองอยู่ที่มันยังรู้ว่าตอนตายเนี่ยเราจะเอาอะไรเป็นหลักที่ยึด
ครับ
แล้วตอนอยู่เวลาที่เป็นทุกข์เราจะเอาอะไรเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
นะ พอมองอย่างนี้ได้เราจะเริ่มมองปัญหาของพระเนี่ย ด้วยความเป็นกลาง
ครับ
นะปัญหาของพระเนี่ยนะพูดกันตรงๆง่ายๆเลยคือ
ค่ะ
มันมีการสะสมเงินได้
อ
ครับ
แล้วก็มีการสะสมชื่อเสียงและยศศักดิ์ได้
า
ฮะ
ค่ะ
นะตลอดจนการที่ปัจจุบันเนี่ยนะโดยระบบของสื่อ ระบบของการเผยแพร่นะมันทำให้งานเชิงวิชาการของพระเนี่ย มีความสำคัญกว่าผลงานทางจิต
ครับ
คือผู้คนสมัยนี้ไม่รู้กันแล้วว่าผลงานทางจิตเป็นยังไงนะไม่รู้แล้วว่าพระที่เข้าใกล้แล้วอบอุ่นมีความสว่างอย่างใหญ่มีกุศลอย่างใหญ่เยือกเย็นเนี่ยเป็นยังไงนะคือตั้งแต่เด็กมาเนี่ยใกล้ชิดแต่พระที่มีความว้าวุ่นจะเอายศเอาศักดิ์เอาตำแหน่งเอาเงิน
ฮะ ครับ ฮะ
เอาชื่อเสียง
ครับ
หรือว่าบางทีนะไม่ต้องอะไรเลยพระเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือจะ แบ่งก๊กแบ่งเหล่ากันเรื่องว่าใครได้รับกิจนิมนต์ก่อนใครเป็นคนจัดสรรคิวนิมนต์อะไรแบบนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คือ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะได้แต่ใกล้ชิดกับพระที่ มีการแบ่งชั้นวรรณะกันทำนองนี้นะครับ
ครับ
พูดง่ายๆว่ายังมองไม่เห็นข้อแตกต่างละว่า พระมีความแตกต่างจากตัวเองยังไงที่หาอยู่หากิน
อา
ที่ดิ้นรนเพื่อ เอาหน้าเอาตาหรือว่าเอาชื่อเสียงนะ
ครับ
อันนี้พูดถึงปัญหาฝ่ายพระนะที่กำลังเป็นอยู่และถ้าหากว่ามองอย่างเป็นกลางๆไม่คิดจะเป็นฮีโร่ไปพยายามแก้ไขปัญหาให้ได้ทันทีทันใดเนี่ยนะเราก็จะรู้สึกว่าโอเคตรงนี้เป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นจริง
ครับ ครับ
ทีนี้มามองปัญหาฝ่ายฆราวาส นะเมื่อกี้เราพูดถึงปัญหาฝ่ายพระคราวนี้เราลองมามองอีกมุมหนึ่งย้อนกลับมาที่พวกของเราเอง
ครับ อา
ปัญหาของฆราวาสในปัจจุบันก็คือนะไม่รู้เลยว่าเป็นชาวพุทธเนี่ยเขาเป็นกันยังไง
ค่ะ
ไม่รู้กระทั่งว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยฝากฝังให้พระธรรมเนี่ยเป็นศาสดาแทนพระองค์
ครับ
ไม่ใช่ให้พระนะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นท่านยังฝากฝังไว้อีกว่าให้คนในพุทธคนในบริษัทพุทธเนี่ยนะพุทธนี่ถ้าถือว่าเป็นบริษัทก็ถือว่าเป็นบริษัทมหาชนไร้จำกัด
โอ้โฮในจำกัดนะครับ
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าพนักงานทั้งหมดตั้งแต่ เรียกว่ายังไงอ่ะตั้งแต่ระดับสูงสุดลงมาจนถึงล่างสุดเนี่ยก็มีแบ่งออกเป็น4จำพวกใหญ่ๆให้ช่วยๆกันดูแลนะนั่นคือมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาภิกษุนี้ก็อย่างที่เห็นกันนุ่งห่มจีวรนะส่วนภิกษุณีเนี่ยปัจจุบันในไทยก็ถือว่าขาดสูญไปแล้วนะครับ
ครับ อา ครับ อา ครับ
ส่วนอุบาสกอุบาสิกาก็คือชาวบ้านอย่างเราๆท่านๆนี่แหละนะ
อา
อุบาสกก็เป็นผู้ชายอุบาสิกาเป็นผู้หญิง นี่เด็กรุ่นใหม่ ไม่รู้แล้วที่ซ้ำว่า
อืม
มีศัพท์คำนี้อยู่อุบาสกอุบาสิกาหมายความว่ายังไงนะ
ครับ
พอเรามอง ว่าปัญหาที่กำลังมีอยู่จริงๆณเวลานี้ ในประเทศไทยเนี่ย ก็คือฝั่งพระ นะแบ่งชั้นวรรณะกันแล้วก็มีเรื่องของยศศักดิ์กันอย่างเห็นเลยนะแล้วก็ตรวจสอบเงินไม่ได้ด้วยถ้าตรวจสอบเงินนี่ถือว่าตรวจสอบประชาชนศรัทธาของประชาชนก็ว่ากันไปนะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนฝ่ายฆราวาสเองเนี่ยก็บอกว่า มีการเรียกร้องว่าให้แก้ปัญหาพระให้แก้ปัญหาพระแต่ไม่มีการเรียกร้องให้แก้ปัญหาฆราวาสกันสักเท่าไหร่เลย
ครับ อืม
ขอให้ระลึกอย่างนี้นะว่า คนเราเกิดมาเนี่ยไม่ได้บวชเป็นพระเลย
เป็นฆราวาสก่อน
คือก่อนที่จะบวชเป็นพระนี่ต้องเป็นฆราวาสก่อน
ครับ
คือฆราวาสเป็นยังไงเนี่ย แนวโน้มที่จะเป็นพระก็เป็นไปแบบนั้น
ครับ
ถ้าหากว่า ทั้งวันตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่รู้จะกี่วันกี่วันเนี่ยก็เห็นแต่พระที่ รู้แค่เรื่องการสวดมนต์รู้แค่เรื่องรับกิจนิมนต์ไปงานศพบ้างไปงานขึ้นบ้านใหม่บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
ครับ
ความทรงจำของคนยุคปัจจุบันที่ฝังไว้ตั้งแต่เด็กก็คือเป็นพระเพื่อที่จะทำกิจนิมนต์
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ตกลงกันไว้ตั้งแต่วันบวชนะว่าบวชมาเนี่ยมีหน้าที่เดียวมีจุดประสงค์เดียวนะคือบวชมาเพื่อทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง
ค่ะ
แต่ไม่ค่อยมีคนรู้ทีนี้คือถ้าฆราวาสไม่รู้อย่าหวังว่าเป็นพระแล้วจะรู้
อืม
เพราะมันบางทีมันอย่างถ้า คุณปิยเกียรติกับคุณนฤมลเคยไป ตามวัดที่ไม่ต้องไกลนะในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ครับ
พระนี่ไม่รู้ด้วยซ้ำเมื่อบวชมาเนี่ย
อืม
ต้อง รักษาศีลอะไรบ้างนะศีลห้ายังไม่รักษาเลย
ค่ะ
แล้วก็
คือไม่รู้หรือไม่ทำอะคะ
คือบางทีเนี่ยท่องกันไม่ถูกจริงๆไม่รู้จริงๆ
ครับ ฮะ
แล้วที่ไม่รู้เนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้ถูกสอนไว้ก่อนตั้งแต่เป็นฆราวาส
ครับ
อา
นี่ถ้าหากว่ามองนะความสำคัญนะว่า เป็นฆราวาสยังไงก็ไปเป็นพระแบบนั้นเนี่ยเราจะเริ่มหันมาตำหนิตัวเองกันมากขึ้นตำหนิพวกเดียวกันมากขึ้นไม่ใช่เอาแต่ด่าพระไม่ใช่เอาแต่ตำหนิพระเพราะพระก็คนนั่นแหละมาจากพวกเรานั่นแหละ
ครับ ฮะ
เติบโตขึ้นมาแบบที่เราเติบโตขึ้นมานั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
อยู่ในสังคมแบบไหนคลั่งไคล้วัตถุนิยมแบบไหนนะหรือว่าชอบยศศักดิ์ขนาดไหน นะพระก็เหมือนกัน
ครับ
คือถ้าเราฆราวาสเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าฆราวาสเราไม่ว่าด้วยทางหนึ่งทางใดเนี่ยนี่ผมพูดถึงทางออกแบบกว้างๆก่อนนะ
ฮะ
ค่ะ
ว่าขอให้ฆราวาสเนี่ยเห็นความสำคัญของศาสนาพุทธว่ามีไว้เป็นหลักที่พึ่งทางใจ
ครับ ครับ
ทั้งในยามตายและในยามอยู่
ครับ ครับคุณศรัณย์ครับขออนุญาตแทรกนิดนึงนะฮะพอดีว่าเรามีเวลาเหลืออีกแค่1นาทีครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ
แล้วเราเร่ง ครับ ครับ ครับครับ ครับ ได้ครับ
ครับขอ
ก็ สรุปก็คือว่าถ้าเราอยากจะให้พระ รู้เรื่องธรรมะกันมากขึ้นเราเริ่มกันเลยครับตั้งแต่เป็นฆราวาสนี่แหละรู้
ครับ
อืม
ศึกษาธรรมะแล้วก็เห็นว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรกันให้มากขึ้นแล้วพระก็จะเป็นแบบนั้นเองครับ
ค่ะ
อืมครับครับวันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะฮะวันหลังจะขอรบกวน
ครับครับผม
เวลาที่ยาวกว่านี้นะฮะแล้ว
ค่ะ
ได้ครับ
ก็จะได้กระจ่างกว่านี้ขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปิยเกียรติคุณนฤมลและ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ DungTrin นะฮะ
ค่ะ
เสียดาย
อืม
คนตายไม่ได้อ่าน คุณอ่านยัง
ยัง
ยังดีมากนะฮะจะได้ยังไม่ต้องตาย
คุณศรันย์ ไมตรีเวชนะคะโอ้แต่น้ำเสียงนี่ถ้าฟังผิวเผินนึกว่าพระ
ใช่ฮะ
เทศนะ
แล้วทั้งสองท่านเห็นไหมฮะพออยู่ในวงการพุทธวงการธรรมเนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านอธิบาย
อืม
ได้ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็เห็นภาพ
ค่ะ
แล้วก็ยาว
อืม
คือแต่ละท่านเนี่ยเราแบ่งเวลาให้ไม่ถูกจริงอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยประเด็นเรามีเท่านี้แต่ว่าท่านสามารถอธิบายยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพทั้งหมด
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แล้วน่าเสียดายที่เวลาเราจำกัดจริงๆนะฮะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ฟังก็จะคุยกันประเด็นทางออกวิกฤตพุทธศาสนาไทยนี่แหละนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะใครที่เป็นแฟนประจำของอาจารย์สกุลบุญยทัศน์นะคะ
ฮะ
จะมาคุยกับอาจารย์สกุลเหมือนกันว่าเอ๊ะความขัดแย้งในวงการพุทธศาสนาไทยเนี่ยมันจะมีทางออกไหมนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอน